สวัสดียามเย็นนะครับ วันที่ 1 วันพุธที่ 1 ตุลาคม 68 นะครับ ก็มาติดตามสภาพอากาศบริเวณประเทศไทยเรา รวมถึงตัวการนะครับ ที่ทำให้เกิดสภาพอากาศบริเวณประเทศไทยเรานะ ฐานข้อมูล 19 นาฬิกานะครับ จากโปรแกรม Windy นะครับ บรรยายโดยผม Monthian Weather Xtreme นะครับ มาติดตามดูนะครับ ประเทศไทยเรานะครับ อากาศจะเป็นยังไง ดูนะครับ จากภาพถ่ายเมฆแกนดาวเทียมนะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่า บริเวณประเทศไทยเรานะครับ มีเมฆเริ่มเบาบางลง อาจจะมีฝนนะครับ เมฆฝนบางพื้นที่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ภาคใต้ภาคกลางนะครับ บางภาคเหนือบางพื้นที่นะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยลดลงอย่างชัดเจนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องติดตามดูนะครับสำหรับร่องมรสุมนะครับ จากภาพถ่ายเมฆดาวเทียมเราก็จะรู้สึกว่าร่องมันขาดหายไปนะครับ ประเทศไทยเราก็จะเป็นลักษณะของทรอปนะครับ ทรอปที่ยื่นมาจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณอ่าวเบงกอลนะครับ ก็ผ่านมาบ้านเรา ร่องมันขาด ที่เราบอกว่าร่องมันขาดเราจะเห็นนะครับ แนวของอากาศแห้งๆนะเป็น dry slot หรือแนวของ ทางสีเทาๆนะครับ อยู่ในบริเวณนะครับทะเลจีนใต้ตอนบนนะครับผ่านลงมานะครับ ผ่านเวียดนามผ่าน กัมพูชาลงมานะถึงอ่าวไทยนะครับ เป็นแนวสีเทาๆนะครับ ก็จะเป็นแนวตัดขาดนะครับ เป็นแนวพวกอากาศแห้งต่างอากาศจมตัวนะครับ ก็เป็นช่วงที่จะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนฤดูมรสุมนะครับ ลมตะวันออกเริ่มพัดเบียดเข้ามานะครับ ดันลมตะวันตกนะครับ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมอยู่ ในช่วงปกตินะครับ เนื่องจากช่วงถ้าเป็นร่องมรสุมนะครับ ลมตะวันตกก็จะพัดอยู่ด้านล่างนะครับ ลมตะวันออกก็จะพัดอยู่ด้านบนนะครับ แต่นี้ลมตะวันออกเขาล้วงมาลึกนะครับ ตัดขาดระบบนะครับ ก็ต้องติดตามดูนะครับ ว่า <coughs> จะมีพลังอะไร สู้กลับนะครับ เพื่อจะ ฝืนนะครับ ฝืนล่องกลับขึ้นมาได้นะครับ หรือดันล่องกลับมาได้นะครับ ระบบมันก็จะโดนเหมือนตัดขาดไปเล็กน้อยนะครับ เส้นความกดอากาศเท่านะครับ ที่บ่งบอกเป็นร่องมรสุมก็จะไม่ชัดเจนนะครับแทรกกันไปนะครับ ส่วนพายุบัวลอยที่ขึ้นไป บริเวณ ประเทศเมียนมาแล้วก็ขึ้นสู่นะครับ เป็นลักษณะของแนวท่าอากาศอยู่บริเวณประเทศจีนไปแล้วนะครับ ก็ ไกลๆตัวไปนะครับ ส่วนหนึ่งก็จะอาจจะไปอยู่แถว <coughs> พม่าตอนบนนะครับ ก็ดูนะ สภาพอากาศนะช่วงเปลี่ยนฤดูนะครับ การแย่งชิงนะครับ เรื่องของมวลอากาศ ว่าพลังด้านไหนจะมากกว่านะครับ ก็ทำให้ สภาพอากาศมันเป็นแปลกๆนะครับ ประเทศไทยเรานะครับ ก็ได้รับอิทธิพลจากทรอปจากหย่อมความกดอากาศต่ำ กำลังแรงนะครับ บริเวณอ่าวเบงกอลนะครับ รวมถึงนะครับการพัดมาของลมตะวันออกกับลมตะวันตกนะครับ ที่พัดปกติ พัดสอบรวมเข้าหากันนะครับ ก็เป็นลมฝ่ายใต้พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะครับ ส่วนภาคใต้ก็เป็นลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ แต่ดูเหมือนพลังนะครับกำลังก็จะเริ่มอ่อนกำลังลงนะดูติดตามดูนะครับ นี่นะครับ จากภาพถ่ายเมฆดาวเทียมแบบชนิดบลูนะครับก็จะเห็นนะครับ ทะเลจีนใต้ตอนบนเราก็จะเห็นฟ้าใสๆนะครับเป็นแนวพาดลงมานะครับ เป็นแนวของ Subtropical High นะครับแล้วก็เป็นอากาศที่ไหลลงมาลมที่พัดมาจาก ทางเหนือนะครับ Poleward นะครับจาก poleward มาสู่ equatorward นะครับก็จะเป็นจากพัดจาก ขั้วโลกมาลงมาจากเส้นศูนย์สูตรนะครับก็ทำให้อากาศแจ่มใสนะครับก็ ถ้าเทียบกับหลายๆวันก่อนช่วงที่ร่องมรสุมปกคลุมอยู่หรือช่วงที่พายุเคลื่อนตัวเข้ามานะครับ วันนี้เมฆก็จะลดลงแล้วนะครับ ก็ยังมีฝนบางพื้นที่นะครับต่อไปเรามาดูจากเรดาร์ตรวจอากาศนะครับ ในรอบ 12 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ จากเรดาร์ตรวจอากาศนะครับ เราก็จะเห็นนะครับกลุ่มฝนนะครับ บริเวณภาคใต้นะครับ ประเทศไทยตอนบนภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ก็เบาบางลงอย่างชัดเจนนะครับถ้าเทียบกับวันก่อนๆที่ผ่านมานะครับ กลุ่มฝนก็จะจัดกระจายนะครับ กรุงเทพมหานครก็จะมีนะครับเนี่ยลม นะครับกลุ่มฝนก็จะเคลื่อนจากทิศใต้ไปทิศเหนือนะครับ ตามลมที่พัดเข้ามานะครับ ดูนะครับ ถ้าเทียบกับหลายๆวันก่อนก็ลดลงนะครับเชิงพื้นที่นะครับแต่ก็มีฝนได้ในบางพื้นที่อยู่นะครับมีฝนครับ ฝนไม่ยังไม่ได้หมดซะทีเดียวนะครับ ยังมีฝนอยู่ เส้นความกดอากาศเท่านะครับ ก็จะเป็นทรอฟยื่นมานะครับจากอ่าวเบงกอลผ่านแถวภาคใต้ตอนบนนะครับ ส่วนบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางก็ เป็นช่วงคอนะครับสูญญากาศ นะครับ ดูนะครับจากเรดาร์ตรวจอากาศนะก็มีฝนนะครับบางพื้นที่อยู่นะครับ ต่อไปเรามาดูนะครับ ติดตามนะครับ การเกิดฝนนะครับ วันนี้คืนนี้นะครับ 19 นาฬิกาเราก็ยังเห็น มีกลุ่มฝนอยู่นะครับ ก็ดูนะครับฝนก็ยังคงมี ในบางพื้นที่นะครับ แต่ก็ไม่ได้หนาๆเหมือนที่ผ่านมา พรุ่งนี้นะครับบ่ายค่ำก็ยังมีฝนนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของ การปะทะประเทศไทยเราก็เป็นการนะครับเป็นแนวเขตแดนระหว่าง ลมสองฝั่งนะครับตะวันออกกับตะวันตกนะครับก็จะพัดสอบบริเวณบ้านเราก็ยังทำให้มีฝนได้บางพื้นที่นะครับ แต่กลุ่มฝนก็ไม่ใช่เป็นกลุ่มใหญ่ๆหนาๆเหมือนช่วงที่เป็นร่องมรสุมอะไรที่ผ่านมา ดูนะครับช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะครับ เราก็จะเริ่มเห็นเหมือนกับว่านะครับ ร่องมรสุมจะ จะเริ่มกลับมานะครับ เพราะว่ามีพายุเคลื่อนตัวมานะครับ แต่ไม่รู้ว่าร่องจะชัดหรือเปล่านะครับ เพราะระบบมันขาดขาดไม่หายนะครับ เนี่ยนะครับ พายุกลับมา ฝนก็จะเพิ่มกลับมาเล็กน้อยนะครับ ก็จะไม่เป็นปื้นเนื่องจากว่าช่วงเปลี่ยนฤดูนะครับ ก็จะมีอากาศเย็นเข้ามาแทรกแซงนะครับ มาเบียดนะครับ เนี่ยพายุก็เข้ามานะครับ พอพายุสลายปุ๊บนะครับ ความกดอากาศสูงลงมานะครับ ประเทศไทยเรานะครับ ต้องติดตามนะครับ ช่วงที่ใกล้ๆวัน ความกดอากาศสูงเริ่มลงมานะครับ ร่องมรสุมก็จะลงไปอยู่ภาคใต้นะครับ ดูนะครับ ช่วงวันที่ 9 วันที่ 10 นะครับ ก็ยังมีหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัวอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับ แต่พล็อกที่เขาให้นะครับ การพยากรณ์การเกิดฝน เขาให้ฝนไม่ค่อยชัดเจนนะ ให้ฝนไม่รุนแรงนะครับ เนื่องจากมีอากาศแห้งนะครับ ลงมาก่อกวน แล้วก็มีระบบของความกดอากาศสูงนะครับ ลงมานะครับ ช่วงวันอาทิตย์ที่ 12 วันจันทร์ที่ 13 ก็เริ่มความกดอากาศสูงแล้วรอบแรกนะครับ ที่เป็นปื้นใหญ่ๆ แนวเส้นความกดอากาศเท่านะครับ ที่ใหญ่ๆ บริเวณกว้างๆนะครับ จากจีนนะครับ แผ่ลงมานะครับ แผ่ลงมาแล้วนะครับ ผ่านภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเลยนะครับ นี่นะครับ ช่วงกลางเดือนนะครับ อากาศเย็นรอบแรกก็จะลงมาแล้วนะครับ นี่นะครับ ลงมาแล้ว ช่วงวันที่ 14 15 เนี่ย ลงมาลึกถึงภาคกลางนะครับ มันอาจจะมีเพราะมีพายุตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวดึงลงมาด้วยนะครับ ความกดอากาศสูงก็จะลงมา แล้วเราไปดูลมตอนดูลมนะครับ เราก็จะเห็นชัดเจนขึ้นนะครับ นี่ครับ ก็อาจจะเป็นการเริ่มต้นนะครับ เปลี่ยนฤดูนะครับ ร่องมรสุมก็ลงไปอยู่ภาคใต้แล้วนะครับ ช่วงกลางเดือนวันที่ 14 15 นะครับ ก็เป็นช่วงเปลี่ยนฤดูนะครับ เดือนตุลาคมนะครับ ก็เป็นเดือนสุดท้ายนะครับ เป็นเดือนสุดท้ายของฤดูฝนนะครับ หลังจากนั้นก็จะเปลี่ยนฤดูนะครับ ช่วงกลางเดือนนะครับ ฤดูฝนบ้านเราก็ตั้งแต่เดือนนะครับ เดือนพฤษภานะครับ เดือนพฤษภาจนถึงนะครับ ช่วงเดือนตุลาคม กลางเดือนตุลาคมนะครับ ก็ต้องดูนะ ก็ชัดเจนนะครับ ความกดอากาศสูงเริ่มลงมานะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่จะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนฤดู อากาศอาจจะดูสับสนหน่อยครับ เป็นการแย่งชิงพลังกันนะครับ ระหว่างลมตะวันตกที่พัดอยู่กับลมตะวันออกที่พัดแทรกเข้ามานะครับ เพื่อจะดันให้ความกดให้ลมตะวันตกถอยไปนะครับ ลมตะวันออกก็จะเริ่มพลังแรงขึ้นนะครับ ลมตะวันออกมาแรกๆนะครับ ก็อาจจะเป็นลมตะวันออกจากสังสวิคอนไฮนะครับ เริ่มอัดเข้ามานะครับ เพื่อแย่งชิงเนี่ยนะครับ <coughs> ลมที่ระดับ 850 มิลลิบาร์นะครับ เราก็จะเห็นชัดเจนนะครับ แอนตี้ไซโคลนใสนะครับปกคลุมภาคใต้นะครับ ฝั่งนี้จากทะเลอันดามันอ่าวเบงกอลก็จะเป็นลมตะวันตกนะครับ ตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมบ้านเรา ฝั่งนี้ก็จะเป็นลมตะวันออกพัดเข้ามานะครับ ก็จะทำให้เกิดแนวลมพัดสอบบริเวณภาคกลางนะครับ ตั้งแต่ภาคกลางนะครับ เป็นแนวไปทางเหนือผ่านภาคเหนือนะครับ นี่ครับเนี่ยนะครับ ลมตะวันออกที่พัดเข้ามา ช่วงแรกๆเป็น subtropical high นะครับ คือความกดอากาศสูงนะครับ ความกดอากาศสูงกึ่งเขตร้อนนะครับ ก็จะเป็นคุณสมบัติ ชื้นนะครับ เย็นชื้น เย็นแห้งตัวการเขานะครับ ตรงกลางของ subtropical high ก็เย็นแห้งนะครับ แต่เมื่อเขาพัดผ่านภาคมหาสมุทรน้ำทะเลมา ก็สะสมความชื้นเข้ามาด้วย ซึ่งจะแตกต่างจาก high นะครับ polar high ที่มาจากพื้นดินนะครับ เขาพัดผ่านพื้นดินมาเขาก็จะเย็นแห้งมาเลยนะครับ ก็จะไม่เปลี่ยนคุณสมบัตินะครับ ก็ทำให้ประเทศไทยเรายังมีฝนดูลม 850 นะครับ ดูลมที่ นี่นะครับ 850 นี่นะครับ ก็เป็นลักษณะของแนวลมพัดสอบนะ พัดขึ้นไปหาแนวปะทะอากาศตรงนี้นะครับ ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมภาคใต้ก็เริ่มอ่อนกำลังลงนะครับ เป็นแอนตี้ไซโคลนนะครับ เล็กๆอยู่นะครับ ดูนะครับ 700 ตัวพัดคานก็ยัง เป็นแนวลมพัดสอบนะครับ แต่แกนสอบเอียงมาแถวๆพม่านะครับ 500 นะครับ 500 นี่ลมตะวันออกเข้ามาลึกนะครับ เนี่ยลมตะวันออกพัดเข้ามานะครับ เป็นแนวของแนว ridge line หรือแนวของแอนตี้ไซโคลนนะครับ เป็นแนวที่ทำให้อากาศเย็นๆแห้งๆนะครับเนี่ยแนวสีฟ้าตรงนี้นะครับ แนวของอากาศเย็นนะครับ ลมตะวันออกเริ่มดันเข้ามานะครับ ลมตะวันออกช่วงแรก ตะวันออกช่วงแรกเขาไม่ใช่ลมที่มาจาก polar high นะครับแต่มาจาก subtropical high เนี่ยนะครับ เป็นแนว ridge line นะครับ แนวของแอนตี้ไซโคลนนะครับ เข้ามาแทรกนะครับ ก็เป็นตัวแปรหนึ่งนะครับ ยกเว้นวันไหนที่เขาเป็นลักษณะเหมือน easterly wave นะครับ เป็น wave เข้ามา อาจจะทำให้มีสภาพอากาศขึ้นได้นะครับเนี่ยนะครับ ประกอบกับเนี่ยลม easterly jet นะครับ ด้านบนเป็นกระแสลมกรดลม jet stream นะครับ ผ่านประเทศไทยอยู่ ทำให้ยังมีฝนได้บ้างนะครับ เวลาวิเคราะห์ลมนะครับ มันไม่สอดคล้องกันทั้งหมด ก็แสดงว่ามันก้ำกึ่งนะครับ มันไม่เป็นไปทางเดียวกันทางบวกทั้งหมด หรือไม่เป็นทางลบทั้งหมด นั่นแสดงว่ามันก็มีโอกาสเกิดฝนได้อยู่นะครับในบางพื้นที่นะครับ ดูลมที่ระดับ 850 นะครับ เพื่อจะติดตามดูนะครับความกดอากาศสูงและบริเวณพายุนะครับ หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวเบงกอลก็จะเคลื่อนเข้าสู่อินเดียนะครับ ส่วนพายุ ลูกนี้ก็จะเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยเรามานะครับ ช่วงวันเสาร์อาทิตย์ลงทะเลจีนใต้นะครับ วันอาทิตย์เข้าลงอ่าวตังเกียนะครับ วันจันทร์ที่6เนี่ยเคลื่อนขึ้น เขาเคลื่อนขึ้นข้างบนนะครับ เขาเคลื่อนขึ้นข้างบนแถวประเทศจีนตอนใต้แถวเวียดนามตอนบนนะครับ ก็จะทำให้ เขา สลายตัวได้ง่ายนะ ตอนที่พายุเข้ามานะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าลมตะวันตกที่พัดเข้าปกคลุมบ้านเราเป็นแนวลมสองกับลมตะวันออกเนี่ยนะครับ ลมตะวันตกนะครับตะวันตกเฉียงเหนือพัดผ่านบ้านเราก็ทำให้ อาจจะทำให้ฝนไม่มากนะฝนไม่หนักนะครับ แต่เราต้องติดตามดูนะครับ เนื่องจากผลการพยากรณ์มันต้องติดตามดูระยะใกล้ๆนะครับ แต่เมื่อพายุเขาสลายตัวไปนะครับ ลมที่พัดลงมาเริ่มเป็นลม North East นะครับ ลมตะวันตกตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ลม จากตะวันออกเฉียงเหนือ มาจากความกดอากาศสูง polar high นะครับ จากจีนนะครับเขาก็จะเริ่มเบียดลงมานะครับ รวมกับลมตะวันออกที่เป็น subtropical high นะครับ ดูนะครับ ก็เป็นการรวมพลังของ subtropical high และ polar high เพื่อเอาชนะ Southwest Monsoon หรือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ระดับ850นะครับ ก็พัดไม่แรงแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ไม่มี low level jet ไม่มีแกนแรงๆแล้วนะครับ มีแต่ลมตะวันออกที่พัดแรงๆมานะ ก็แสดงว่านะครับ มวลอากาศ ของฝ่ายตะวันออกเริ่มชนะแล้วนะครับ ดูนะครับ เนี่ย ช่วงวันที่ศุกร์ที่ 10 วันเสาร์ที่ 11เป็นเหมือนไซโคลนใหญ่นะครับ บริเวณปลายแหลมญวนนะครับ ก็ต้องติดตามดูนะครับ เนี่ยร่องมรสุมก็จะพาดผ่านบริเวณภาคใต้นะครับ ลมตะวันออกเริ่มพัดเข้ามารวมกันนะครับ เป็น easterly wave เกิดเป็นพายุนะครับ พายุหมุนเขตร้อนลูกนี้นะครับเกิดจากการ easterly wave ที่เคลื่อนตัวเป็น wave นะ บริเวณที่เป็น sun wave ก็จะทำให้เกิดสภาพอากาศนะครับ เนี่ย ช่วงกลางเดือนระบบความกดอากาศสูงก็ลงมาเป็นระบบนะครับ เส้น 1,012 1,014นะครับลงมา ก็จะมีลมแรงพัดเข้ามา เริ่มมีลมแรงพัดเข้ามา ลมที่ระดับ 850 นี่ครับ ความกดอากาศสูง 1,025 center อยู่แถวนี้นะ จะลงมานะครับ ส่วนพายุลูกนู้นก็น่าจะไม่เข้าต่อประเทศไทยนะครับ แต่ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่เหนี่ยวนำนะครับ ทำให้เกิดนะครับ <coughs> ทำให้เกิด <coughs> ให้ดึงให้เหนี่ยวนำนะครับ พายุก็จะเหนี่ยวนำให้ความกดอากาศสูงลงมาได้เร็วขึ้นนะครับ รวมถึงนะครับก็จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำในซีกโลกใต้นะครับ ที่จะดึงให้นะครับ ระบบของ Southwest Monsoon ที่ผ่านบ้านเราก็จะวกกลับไปในซีกโลกใต้นะครับ เนื่องจากดวงอาทิตย์ก็จะเริ่มกลับลงไปในซีกโลกใต้แล้วนะครับ เนี่ยนะครับ ก็โดยทั่วไปประเทศไทยเราก็เริ่มเปลี่ยนฤดูนะครับ สภาพอากาศเริ่มเปลี่ยนนะครับฝนก็จะเริ่ม อาจจะเริ่มลดลงนะครับถ้าไม่มีตัวการอะไรมาแทรกแซงนะครับตัวการที่เด่นชัดมาแทรกแซงนะก็จะทำให้ สภาพอากาศเปลี่ยนนะครับ พายุก็ต้องติดตามดูว่านะครับเขามาหลังจากนี้แล้วเขาจะมาผิดฤดูไหมนะครับ จะสามารถแทรกแซง นะครับ ระบบที่เขาเป็นอยู่ได้ไหมเนื่องจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับที่เราดูนะครับเราก็จะเห็นชัดเจนว่าลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะ เขาเริ่มพัดอ่อนลงนะครับ แม้จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณอ่าวเบงกอลก็ตามนะครับซึ่งปกติแล้วนะครับเขาก็จะเหนี่ยวนำให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดแรงขึ้น แต่นะครับเรื่องมีลมตะวันออกดันเข้ามาก็ทำให้เขาไม่แรงแล้วนะครับ ก็อาจจะเป็นลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เริ่มถอยนะครับ อาจจะแพ้ไปแล้วนะครับลมตะวันออกแรงขึ้นนะครับ ก็ต้องติดตามสภาพอากาศต่อไปนะครับเนื่องจาก นะครับถ้าฝน ลงมาเพิ่มอีกนะครับบางพื้นที่ยังมีน้ำท่วมอยู่เลยนะครับ แต่ฝนยังไม่ได้หมดนะครับแต่ว่าพูดถึงฝนหนักๆหนักๆต่อเนื่องหลายๆวันนะอาจจะไม่ค่อยมีแล้วนะครับก็เริ่มลดลงเบาลงนะครับ แต่ก็จะมีฝนอาจจะตก เหมือนวันนี้กรุงเทพมหานครและใกล้เคียงนะครับมีฝนตกหนักนะครับประมาณ2ชั่วโมงนะครับได้นะครับ อาจจะเป็นแบบนี้นะครับแต่ไม่ได้เป็น แช่หลายวันติดต่อกันนะครับ ก็ดูนะครับฝนก็เริ่มลดลงนะครับอากาศเปลี่ยนแปลงครับก็ดูแลสุขภาพครับ ถ้าคลิปที่ผมทำพอมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ